สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพับกบ
เฮ้ยพบกับหรือเปล่าพี่อ้อ
ร้านเรานะคะทั้งสองคนปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะลูกค้า ร้านเราอยู่กรุงเทพมีบุรุษหนองมีบุรุษหนองมีบุรุษหนองจอกนะคะลูกค้า วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอเป็นเจ้า TOYOTA VIOS คันนี้ใช่ไหมน้องจัน
ใช่ค่ะ
รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ให้น้องจันพาชมด้านหน้าตัวรถกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้าตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ เริ่มกันที่ไฟหน้านะคะ ลูกค้าไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดิม แท้จากโรงงานนะคะคันนี้กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้ายังเด่นชัดอยู่นะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อันนี้เรารับประกันนะคะ เราพูดเสมอว่าเราคัดรถเกรด A มาให้ลูกค้าดูนะคะ รถสวยจริงถึงเอานำเข้ามาขายนะคะ เดี๋ยวเครื่องยนต์นะคะ เราจะพาลูกค้าไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาลูกค้ามาชมเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะ เครื่องเป็นตัว 1NZ นะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันเยิ้มนะคะ คันนี้ค่ะเราให้ลูกค้าชมก่อนก็คือเป็นสภาพรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าเข้าใหม่จริงๆเพิ่งนำมาจับมาทำคลิปให้ลูกค้าดูเป็นที่แรกเลยนะคะ เดี๋ยวดูคานหน้ากันต่อเลยนะคะ คานหน้าเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า หัวน็อตเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบไม่มีการขยับไม่มีการแกะนะคะคันนี้ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอก.ทุกอย่างยังอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนเรารับประกัน ในส่วนของด้านข้างตัวรถ เราจะให้พี่อ้อพาลูกค้าไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นกันที่ล้อนะคะล้อเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ เดิมแท้โรงงานค่ะลูกค้ามาพร้อมกับยางใหม่ ดอกหนาๆใช้งานได้ระยะยาวๆเลยค่ะลูกค้า ไฟเลี้ยวนะคะ ติดมากับกระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าคันนี้คิ้วกันสาดนะคะ ยังไม่มีติดมาให้แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทางร้านแล้วนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้ใหม่รอบคันเลยค่ะ มากไปกว่านั้นนี่มือจับประตู เดี๋ยวทางร้านติดให้แบบโครเมียมค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนให้ค่ะลูกค้าสำหรับสีด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าถือว่าแจ๋วเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ทางร้านเรานะคะ จะเก็บรายละเอียดสีรถนะคะ รอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ทางร้านเราจัดเก็บสีให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ ออกรถร้านเราไปนะคะ เป็นรถมือสองแต่ได้ใหม่เหมือนมือหนึ่งแน่นอนค่ะ ในส่วนของท้ายรถนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะสติกเกอร์นะคะ วีออส รุ่นย่อยตัว E นะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีชนตูดไม่มีจิ้มตูดมาแน่นอน คันนี้นะคะเป็นลูกค้าออกป้ายแดงมานะคะ นี่ออกมาจาก K Motor เลยนะคะ ออกศูนย์จากห้างป้ายแดงเลยนะลูกค้า โดยรวมด้านท้ายนะคะ สีเดิมเท่ากันทั้งคันนะคะ ลูกค้าเก็บรายละเอียดมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ขนาดเป็นรถเข้าใหม่ล้างทำความสะอาดไปบ้างเล็กน้อยยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปชมห้องเก็บสัมภาระกันว่ากว้างแค่ไหนเก็บได้เยอะแค่ไหนไปกันเลยค่ะ
นี
นี่นะคะ
่
พี่ออว่ากว้างไหม
กว้าง
กว้างนะ เก็บสัมภาระได้หลายใบเลยนะคะ
ใช่
ลูกค้า
จ้ะ
เดินทางช่วงปีใหม่นะคะ ไปกับเพื่อนไปกับครอบครัว กระเป๋า
เดินทางจ้ะ
ขนาดใหญ่อ่ะ 2ใบคือเก็บได้นะคะ หรือขนาดย่อยก็ได้3ใบ2ใบ4ใบสามารถเก็บได้เยอะนะคะคันนี้ยางอะไหล่อุปกรณ์การเปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ด้านล่างนี้นะ นี่ค่ะยางอะไหล่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เหมือนไม่มีการใช้งานเลยนะคะลูกค้า
ค่ะ
ออกไปไม่มีผิดหวังนะคะ เรารับประกันสภาพให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถมาชมรถตัวจริงได้เลย ว่าสวยตามที่พูดหรือเปล่า ดีตามที่พูดหรือเปล่า ลูกค้ามาดูแล้วไม่ถูกใจนะคะ ตีพี่อ้อได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปชมห้องโดยสารด้านในกันดีกว่าไปกันเลยค่ะ
แหมมาตีเราอีก
นี่นะคะ เราพาลูกค้ามาชมภายในห้องโดยสารคันนี้กันต่อเลย เริ่มกันที่คอนโซลหน้านะคะ คอนโซลหน้าเป็นสีดำนะคะ ลูกค้ามีแอร์แบ็กมาให้2จุดนะคะ ฝั่งผู้โดยสารด้านข้าง แล้วก็ฝั่งพวงมาลัยคนขับนะคะคันนี้เครื่องเล่นของเขาจะยังเป็นวิทยุ CD MP3 นะคะ มี USB มาให้ มี AUX มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของแอร์ก็เป็นแอร์แบบปรับ manual นะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า ขับขี่ง่ายสะดวกสบายเลยนะคะ คันนี้เรามีกุญแจนะคะ มีทั้งกุญแจ หลักแล้วก็กุญแจสำรองมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า มีมาให้ถึง2ดอกเลยนะ คันนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจกแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ เบาะ ในส่วนของเบาะเนี่ย เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดกับลายกราฟิกเล็กน้อย สวยงาม สวยงามหรูหราเลย ภายในของเขาก็ถือว่ากว้าง กว้างเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังเนี่ยนั่งได้ประมาณกี่คนคะพี่อ้อ
ค่ะในส่วนของด้านหลังคนขับนะคะ ลูกค้านั่งได้ถึง3คนเลยนะคะ ลูกค้าหรือถ้ามีลูกเด็กเล็กแดงนะคะนั่ง4คนก็ถือว่าสบายๆค่ะลูกค้าเบาะนะคะก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะสีดำตัดลายกราฟิกสีฟ้าๆนะคะเหมือนกันทั้งคันค่ะลูกค้าถือว่าคันนี้นะคะก็ตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวเล็กๆนะคะ 4-5 คนนะคะไปกันคันเดียวเอาอยู่แน่นอนค่ะสำหรับราคานะคะเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ารถกันดีกว่าค่ะไปค่ะค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะคุณลูกค้า TOYOTA VIOS เครื่อง 1.5E ปี 2015 นะคะราคาขายเพียง 329,000 บาทค่ะลูกค้า ทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรกับลูกค้าบ้างคะ
โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ย้ำว่าเป็นโปรโมชั่นเดือนนี้นะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดค่าโอน ลูกค้าเครดิตดี ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าของแถมที่ลูกค้าจะได้รับมีหลายรายการเลยทีเดียวนะคะ มีพรมกระดุมคิ้วกันศาสตร์มือเปิดโครเมียม
จ้า
กล้องมองหน้าหลัง ฟิล์มรอบคันเลยทีเดียวนะคะพี่อ๋อกี่รายการคะ
อีกรายการหนึ่ง
อีกรายการหนึ่ง
ล้อแม็ก
ล้อแม็กด้วยเพราะว่าเจ้า Toyota Vios เราฟรีล้อแม็กให้ลูกค้าถึง4ล้อสามารถเลือกรายได้ตามที่ทางร้านมีนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า
ค่ะ
ท่านใดที่รายได้ 15,000 สามารถซื้อคนเดียวจบเลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยคันนี้ปีนี้ ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่หารถไม่เกิน 6,000 7,000 คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราขอฝากช่องเราไว้ด้วยไม่เคยฝากช่องเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
รถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางร้านของเรานะคะสำหรับวันนี้จันนะคะ แล้วก็
อ้อค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ